สวัสดีครับ จากร้านมุมเครื่องครัวนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตะหลิวตาม้าลายนะครับ เป็นตะหลิวตาม้าลายจะมีทั้งหมดสามไซส์นะครับ จะมีไซส์เล็ก ไซส์กลาง แล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไซส์เล็กก่อนนะครับ ไซส์เล็กนี่นะครับ ไซส์เล็ก ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ขนาดไซส์เล็กนะครับ มีขนาดอยู่ที่ เก้าจุดสาม เซนนะครับ หน้ากว้างมี เก้าจุดสาม เซนนะครับ รวมทั้งด้ามยาวอยู่ที่ สามสิบ เซนนะครับ รวมทั้งด้ามยาวอยู่ที่ สามสิบ เซน ด้ามจับทำจากแบคกะไลท์นะครับ กันร้อนนะครับ ตัวของตะหลิวเองนะครับ ทำจากเหล็กกล้า SST สามศูนย์สี่ นะครับ เป็นเหล็กกล้าไร้สนิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขนาดกลางนะครับ ขนาดกลางนี่นะครับ ตรงที่แตกต่างกันจะเป็นตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวระหว่างตรงช่วงนี้นะครับ ตรงช่วงคอที่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขนาดนะครับ ขนาดความกว้างนะครับ ความกว้างตัวนี้จะอยู่ที่ สิบจุดห้า เซนนะครับ ความยาวรวมทั้งทั้งตัวนะครับ จะอยู่ที่ สี่สิบ เซนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่ ความกว้างจะอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง เซนนะครับ ความยาวรวมอยู่ที่ สี่สิบหก เซนนะครับ สี่สิบหก เซน ทั้งสามแบบจะมีความแตกต่างกันที่ตรงข้อต่อตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับ ขนาดใหญ่จะเป็นชิ้นเดียวเลย ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นขนาดกลางก็จะเป็นรอยต่อแบบนี้นะครับ มีการเชื่อมติดตรงนี้นะครับ แล้วก็ขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็กก็จะเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะครับตะหลิวคุณภาพนะครับ ตะหลิวตาหัวม้าลายนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาอยู่นะครับ หาไซส์ที่ต้องการนะครับ แล้วก็เอ่ออยู่ที่ความเหมาะสมของการใช้งานนะครับ ลองเลือกดูนะครับ ครับผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ
หากสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ ฝากข้อความไว้ที่ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากร้านมุมเครื่องครัวครับ